เดินแถวเข้ามาเลยครับ
ใช่แล้วก็วันนี้เต็มที่ครับหมอเราต้องการสีมันเท่าเด้อกูแรก
ครับสีเป็นเท่าแล้วอันมารับหมูอยู่ไหนบุ
อันน้ำอ้อยครับเบียร์สามขวดครับตั้งแต่หัวอ้ายอยู่ครับ เอาเสือในรถมาให้อ่านน้ำไม่เด้ออีหล่าครับแม่ครับ
แล้วนั่นจะแก้วเนี่ยคนนั้น
น้ำตะแก้วเอาบ่ยาก
ลดความอ้วนอยู่กินมาได้
บ่ยากบอลบอลบุกเราก็มาเติมบอลบุกก็เติมบอลบุกก็เติมน้องชายไม่มีปัญหา
ถ้าบอลไล่วัดประตูจะควักไขว้ที่มาดิ
เออครับผมฮะนี่ฮะฉายาของเขานิรันดร์นี่นะฮะ
ครับ
บอกเลยครับลูกตรง รับกระชอกลูกออกปัดเข้า ยูเข้ายืนมองนี่ <laughs> อ่าโอเคครับอ่า
อ่าตรงนี้ทีม
อันนี้
ไม่เก่าใช่ครับ
อ่าชักชักภาพแล้วกันนะฮะแล้วก็เรียนเชิญนะครับด้านนอกเลยนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราทำเวลานิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดนะครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับ
วันนี้สวัสดี
สวัสดีครับเข้ามาแล้วกดแชร์ครับวันนี้
โอเคไป
นะครับกับการกีฬา
ได้ไปเนี่ย
ของ ดูหน้าชมหน้ากีฬาเราครับ
โอ้โอ้ ได้แล้วได้แล้วสวัสดีนะครับผม
พระเอกตั้มสุภชัย
สวัสดีครับพี่แฟนบอล
ขึ้นนะครับ
มาแต่ละคนรอบักคักเลยพี่น้อง
เชิญเชิญด้านนอกครับเอาไม่เก่าโอเค
ทีมงานบอลไม่เก่าครับคนที่ต้องก่อนเลยครับ
อย่าลืมกดแชร์นะครับกดแชร์นะครับ
ตอนนี้ตานะครับ
พระเอกเรียกกลับมาพร้อม
ขอบคุณน้อง
กราบสวัสดีครับสวัสดีสำหรับทุกท่านที่รับชมผ่านไลฟ์สดนะครับวันนี้เป็น
อันนี้พระเอกยังนี่ สวัสดีอาจารย์เบียร์ด้วยนะครับมา
การแข่งขัน
มาแล้วมาแล้ว
ฟุตบอลเชียร์คนครับ
พี่น้องนะครับ
ขอนแก่นอาร์ติสลีกปีที่สี่ครับ
เตรียมพร้อมแล้ว
ณสนาม
ที่สนาม
บ้าบอลอารีนาขอนแก่น
พระเอกเบนอยู่ใส่
การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนศิลปินขอนแก่นลีกสองพันยี่สิบห้าปีที่สี่คู่แรกนะครับผมฮะ
พี่น้องนะครับ นี่นะครับ มาเบิ่งหน้างานใดครับ สนามบ้าบอลอารีนาขอนแก่นนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพบกับหมอรำใจเกินร้อย เอฟ ซี และ
บอลไปเก่า เอฟ ซี
นะครับเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ คู่แรกเลยครับพี่น้อง ป๊าด
ดูจากเสียงดูเด้พี่เอ็มและพี่เจ๋งครับ อาจารย์เอกเจ๋งเตรียมตัว เสียงตบมือดังให้กับทั้งสองทีมครับผม
สีส้มมันมันมันมา นะครับลงสนามแล้วนะครับมาพระเอกพระเอกเขา อ้า โอ้พระเอกเบนซ์สุภชัยนะครับ
สีมาสี
นะครับ
เหลืองดำครับวันนี้ครับฟาดหัวแข้งคู่แรก สวัสดีทุกท่านที่
นักกีฬาสัมผัสเบอร์ด้วยฮะครับผม
ครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับผ่านไลฟ์สดด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เออ อ่า
ผมฮะ วันนี้ผู้บรรยายครับผมตามดวงและเป็นหมูธวัชชัยเยนิตี้ตอนนี้บอลลัมราชัน
ใจเกินร้อยเอฟซีแล้วก็หมอนใบเก่าเอฟ ซีนะคะนำโดยพี่อีทสุปกรณ์
ผู้พักเที่ยวไปกี่ครับเนี่ย
ใจเกินร้อยเราก็ขนมากันทั้งคณะเลย
รักพวกครับมือนี้รักโต๊ะครับ
อ่ะไล่เรียงรายชื่อทั้งสองทีมเลยแล้วกันนะครับผมฮะ
เอาเริ่มจากทีมหมอนไปก่อน เอฟ ซี แล้วกัน
ครับผมฮะ
คน
อะไรอ่ะ
เบอร์สิบสี่มาร์คทุ่งอีหลงครับเบอร์สิบห้าสีหนุ่มผู้จัดการทีมครับเบอร์สิบเจ็ดบิวสัญชัยครับเบอร์สิบเก้า
โอ้ยอาจารย์ตั้ม นะครับ ก็จะเริ่มแข่งก่อนนะครับ
นัทฉิวครับเบอร์ยี่สิบสามโฟ
เรามาลุ้นกันครับ
ยี่สิบสี่แกปเปอร์ยี่สิบเจ็ดโซนครับแล้วก็เบอร์สามสิบเอ็ดปาล์มสราวุธครับ
ครับผมสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม เอฟ ซี หมายเลขหนึ่งครับลุงรันหมายเลขสี่นั่นเหลิมหมายเลขหกอนุหมายเลขเจ็ดลุงแบงค์หมายเลขเจ็ดสอง เกมบอลครับหมายเลขแปดอหนุ่มครับหมายเลขสิบสามอต้มชาเขียวหมายเลขสิบสี่อโจหมายเลขสิบห้าผอเบียร์หมายเลขสิบแปดอทีมหมายหนึ่งน้องพัดครับนะขอบคุณผู้สนับสนุนในช่วงนี้ด้วย
ครับเอาดู
กรรมการนี้เสียงทายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับเอาดูจากผู้เล่นนะครับทีมแรกของ ใจเกินร้อยเอฟซีครับ เจ็ดคนครับ
ครับผมฮะ
เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
ใช่ครับผู้สนับสนุนนะครับผมเราจะเป็นการอาร์ตใจใจเกินร้อย
ครับ
สิ่งอีสานขอนแก่นโบราณศิลปินเมืองแคนเฟิร์สสันใจใจสิงห์แล้วก็สุดพรสายลับเคดีไซน์หกเก้ารับออกแบบดีไซน์
ต่อไปครับหมูธวัชชัยครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับน้องแฟร์ไอเดนกินผามานครับ
โอเคครับเราดีเริ่มแล้วในการล็อกซองก่อนนะครับผมใจเกินร้อย
เอาครับต่อไปครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับผิวพรประภาครับแล้วก็ทางโรจน์นรกรศิลปินครับเพชรเมืองแคนถึงคะแนนสยามไฟประดับครับกระทั่งหมายเลขขอดป้ายประเทศน้อยเหนือครับสิบห้า
ผมฮะ
ช่วงนี้ใจร้อยครับกำลังเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ไม่แน่ๆครับใจร้อย
ยกข้ามมายาวๆลากไปบังบังบังไว้บังแขนหัวอ่าล็อกให้เพื่อนยกขึ้นมา
ไปขอบสนามเลยจ้าพนัน
สกัดได้ครับ
ไปขอบสนามว่าได้ครับแม่
ต่อครับไม่หลุดครับไม่หลุดครับมาแล้วครับหมอนแก้เก่าครับหมอนแก้เก่าครับหมอนแก้เก่ายิงขวาไปไม่หลุดของทีมงานใจเกินร้อยครับ
ทันหรือเปล่า
ลงออกข้างไปครับ
อาจารย์เบียร์ได้เตะครับ
พี่ยีนลากขึ้นมาครับให้